จัดมาให้แล้วนะครับกับรถ Honda HR-V หนึ่งจุดแปด E Limited ปี สองพันสิบแปด นะครับ เลขไมล์เพียง เจ็ดหมื่นเก้าพัน ราคาเพียง ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ได้รถสีขาวตัว Limited รถครอบครัว เจ็ดที่นั่งสวยๆ แบบนี้เลยนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของกระจังหน้ากันหน่อย กระจังหน้านะครับ ได้ในส่วนของลูกไฟโปรเจคเตอร์แบบลูกแก้วนะครับ ถึง สอง ลูกเลยนะครับ สภาพสวยๆ แบบนี้เลย มีไฟ daylight ด้านล่างมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็ไฟตัดหมอกมีมาให้ครบเลยนะครับ กระจังหน้าสีดำตัดด้วยรถสีขาวนะครับ สวยมากเลยนะ นี่มีลายโครเมียมด้วยนะครับ โครเมียมเป็น Honda เลยนะครับ สภาพรอบคันสวยๆ แบบนี้เลยนะครับ สีเดิมโรงงานนะครับ รถไม่มีการพันชนหนัก พลิกคว่ำหรือน้ำท่วมนะครับ การันตีไมล์แท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาอยู่ เรามีให้เลือกทั้งสีดำ และสีขาวเลยนะครับ ตัวสีขาวเราก็ปรุงแต่งมาแล้วนะครับ ปรุงแต่งสเกิร์ตนะครับ สวยมากนะ มาดูในส่วนของล้อแม็กหน่อย นี่ล้อแม็กนะครับ เดิมๆจากโรงงานนะครับ เป็นตัวของ Honda เลยนะครับ ล้อแม็กสวยๆแบบนี้เลยนะ ยางเปลี่ยนมาให้ใหม่ทั้งสี่เส้นเลยนะครับ สภาพใหม่ๆเอี่ยมๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ด้านข้างก็ปรุงแต่งมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ สเกิร์ตทางการกระจกมาในส่วนของสีดำตัดด้วยสีขาวนะครับ แล้วก็มีโครเมียมตรงกลางนะครับ นี่สภาพสวยมากนะครับ มาในส่วนของคิ้วกันศาสตร์ให้ทั้งสี่บานนะครับ ด้ามจับนะครับโครเมียมแล้วก็มีที่รอง เอช อาร์ วี โครเมียมให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวดูในส่วนของเม็ดอาร์คกันหน่อยฝั่งคนนั่งข้าง นี่ ตัวเม็ดอาร์คนะครับ รถไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมนะครับ นี่การันตีไมล์แท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับใครที่กำลังมองหารถครอบครัวรถ เอช อาร์ วี ไปใช้งานสักคันนะครับ แนะนำเลยนะครับ เจ้าตัวนี้เนาะนี่ เดี๋ยวดูในส่วนของคนนั่งนั่งหลังกันต่อ เปิดตรงนี้นะครับที่เปิดเนาะ เดี๋ยวดูในส่วนของอ่าเม็ดอาร์คฝั่งคนนั่งข้างหน่อยนะครับ นี่รถนะครับ รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมนะครับ การตีไมล์แท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับใครที่ออกรถไปเรารับประกันเครื่องเกียร์ดูแลหลังการขายนะครับ ออกรถไปฟรีค่าแรงให้ตลอดอายุการใช้งานนะครับล้อหลังก็เปลี่ยนยางใหม่แล้วนะครับสี่เส้นนะครับแม็กเดิมโรงงานทั้งคันนะครับ สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับทุกคนใครที่แบบได้ไปไม่ควรพลาดเลยนะครับอ่าในส่วนของด้านหลังนะครับ ก็มาในส่วนของตัวไฟนะครับ ไม่มีคราบเหลืองแต่อย่างใดนะครับ เป็น เอช อาร์ วี รถครอบครัวเจ็ดที่นั่งนะครับ ด้านบนก็ปรุงแต่งเขี้ยวฉลามมามาแล้วนะครับ สเกิร์ตรอบคันเนาะตัวนี้มีจุดเซ็นเซอร์ด้านหลังถึงสองจุดนะครับ เอช อาร์ วี นะ เป็นตัว Limited นะครับ ตัวนี้สวยมากนะครับสำหรับใครที่อยากได้ เอช อาร์ วี เนาะด้านหลังมาในส่วนของกล้องมองหลังให้ด้วยนะครับ นี่ มีจุดเซ็นเซอร์ทั้งสองจุดเลยนะครับ ด้านล่างนะครับ เป็น เอช อาร์ วี นะ ที่ปัดน้ำฝนด้านหลังมีมาให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราเปิดให้ดูในส่วนของด้านด้านในหน่อย นี่ในส่วนของด้านในนะครับ บอกเลยว่าสวยมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวโช้ค ตัว น็อตนะครับ เดิมๆจากโรงงานนะครับ สภาพใหม่เอี่ยมรถการันตีสวยๆแน่นอนนะครับ นี่ สภาพใหม่เอี่ยมแบบนี้เลยนะครับ ด้านหลังก็เก็บสัมภาระเก็บของได้เยอะแยะมากมายเลยนะครับ ก็สะดวกสบายมากสำหรับใครที่แบบมีเป็นครอบครัวอยากได้รถผ่อน เบาๆนะป้ายแดงล้านกว่าบาทมาหาน้องฟิวอยู่แค่ ห้าแสนกว่าบาทนะครับข้างหลังก็มียางสเปรย์มีอุปกรณ์แม่แรงต่างๆให้นะครับ ก็อยู่ด้านล่างเลย คือว่ามีตัวแผ่นรองมาด้วยนะครับ ก็เก็บสัมภาระได้เยอะแยะเลยทีเดียวนะครับ ตรงนี้เราก็สามารถพับเบาะได้นะครับนี่ อ่า เราสามารถพับเบาะได้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับสำหรับตัวเบาะนะ เราสามารถพับได้ทั้งซ้ายและขวาเลยนะครับ นี่ บอกเลยว่าครบจบมากนะครับ จะไปสองคนไปเที่ยวนะครับ ใส่อุปกรณ์สัมภาระได้เยอะแยะมากมาย หรือว่าจะไปทั้งครอบครัวก็ยังได้นะครับ อ่า เป็น เอช อาร์ วี นะครับ เป็นรถที่แบบดีมากนะครับ ทุกคนนั่งได้ประมาณ ห้าหก คนเลยทีเดียวนะสำหรับตัวรถกว้างขวางมากนะครับ นี่ เดี๋ยวเราพาไปดูในส่วนของคนขับ อ่า คนนั่งหลังกันก่อน นี่ตัวยางนะบอกเลยว่าใหม่มากนะ ยางเปลี่ยนใหม่ใหม่นะครับแม็กเดิมโรงงาน นี่ในส่วนของเม็ดอาร์คฝั่งคนนั่งข้างนะครับ นี่ รถนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะครับ การตีไม่แท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สภาพใหม่เอี่ยมแบบนี้เลย ตัวเบาะนะครับ ก็แบบพับได้แบบนี้เลยนะครับ ก็เวลาเปิดก็ไม่ยากนะครับแค่ เปิดขึ้นมันก็จะล็อกแล้วเนาะ นี่ ตัวเบาะนะครับ มาในส่วนของเบาะหนัง สีดำนะครับ เบาะหนังสีดำนุ่มนิ่มมากนะครับ นั่งสบายมากนะ ตัวเบาะหนังสีดำไม่มีรอยขาดรอยเคลอะเลยนะครับ ไม่มีรอยอ่า ตะเข็บขาดแต่อย่างใดเนาะ ตรงนี้ก็สามารถวางแก้วน้ำได้นะครับ อาจจะมืดนิดนึงเนาะ สามารถวางแก้วน้ำได้นะครับ ด้านหน้าคนขับก็บอกเลยว่ากว้างเหลือๆนะครับ หัวเข่าก็ยังกว้างมากนะครับ ก็สามารถเก็บแก้วน้ำได้ เก็บอุปกรณ์ต่างๆได้ทั้งซ้ายและขวาเลยนะครับ นี่ตัวน็อตนะครับ รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแต่อย่างใดนะครับ ลำโพงก็มีในส่วนของด้านข้างให้เลยนะครับ บอกเลยว่าสวยหมดจดนะครับ ตรงนี้ก็เปิดไฟได้ปกตินะครับ อ่า ด้านขาด้านข้างนะครับ ก็สามารถพับแขนวางแขนได้นะครับ นี่ ก็พับแขนวางแขนได้แบบสะดวกสบายมากเนาะ แล้วก็มุมมองด้านหน้านะครับ ก็คือแบบกว้างขวางมากเลย คือนั่งสบายมากนะสำหรับคนนั่งหลังนะครับ ใครที่อยากได้ไปก็มี อ่า วางแก้วแขวนแก้วน้ำได้ด้วยนะครับ แล้วก็ อ่า จับได้นะครับ ตรงนี้ก็ปลอดภัยสุดๆนะครับ นี่ ทั้งซ้ายและขวานะครับ บอกเลยว่าแจ่มมากใครที่ได้รถตัวนี้ไปนะครับ อ่ะ เราไปดูในส่วนของคนขับกันต่อ อ่ะ เรามีทั้งสีขาวและสีดำนะครับ เผื่อใครที่อยากได้สีดำเนาะ เราก็มีสีดำให้นะครับ นี่ดูในส่วนของเม็ดอาร์คกันก่อน เม็ดอาร์คเดิมๆโรงงานนะครับ รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะครับ นี่ การตีไม่แท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ อ่าในส่วนของคนขับนะครับ ได้ในส่วนของเบาะระบบไฟฟ้านะครับ ปรับเบาะไฟฟ้าแบบนี้เลยทุกคน นี่ตัวเบาะไฟฟ้าแบบนี้เลยนะครับ ในส่วนของเบาะหนังรอยตะเข็บไม่มีขาดยุบยุ่ยนะครับ เบาะใหม่นะครับ เบาะสวยมากเจมๆเลยทีเดียวนะครับ ด้านข้างนะครับ ก็ปรับ กระจกออโต้ได้ทั้งซ้ายและขวาเลยนะครับ นี่ก็ปรับกระจกไฟฟ้าได้เรียบร้อยนะครับคอนโซลด้านข้างก็ใหม่มากนะครับ สีดำเป็นหนังนะครับทุกคน บอกเลยว่าเยี่ยมมากๆนะครับ ในส่วนของเบาะได้ในส่วนของเบาะระบบไฟฟ้าแบบนี้เลยนะครับ ทุกคน ได้ในส่วนของเบาะระบบไฟฟ้าด้วยนะครับ นี่สภาพแบบใหม่เอี่ยมเลยทุกคน เดี๋ยวดูในส่วนของภายในกันต่อ อ่า ในส่วนของภายในนะครับ ตัวนี้ก็มาในส่วนของเกียร์ออโต้นะครับ นี่ มาในส่วนของเกียร์ออโต้เนาะ ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้ระบบไฟฟ้าแบบนี้เลยนะครับ นี่เบรกมือไฟฟ้านะครับทุกคน ตรงนี้เนาะคอนโซลด้านหน้าปรับแอร์นะครับ ก็ระบบอัตโนมัติเลยนะครับ นี่ ระบบสัมผัสเลยนะครับ บอกเลยว่า เยี่ยมมากๆเลยนะครับ ทุกคน ใครที่แบบได้ไปนะ ไม่ควรพลาดเลยนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับอ่า ตัวแอร์นะครับ ปรับได้ปกตินะครับ ปรับเบาะปรับอะไรเอ่ยนะครับ ก็ได้ออโต้ก็ปรับได้นะครับ ในส่วนของปุ่ม push start นะ ปุ่ม push start สีแดงนะ จะอยู่ซ้ายมือนะครับ ทุกคน ปุ่ม push start แล้วก็ไฟขอทางก็จะอยู่ตรงนี้เลย จะอยู่ติดตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นช่องแอร์นะครับ นี่ช่องแอร์ก็ถือว่าคนนั่งข้างเย็นแน่นอนนะ ช่องแอร์แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็มาในส่วนของหน้าจอสัมผัส หน้าจอทัชสกรีนนะครับ นี่ เปิดให้ดูหน่อย นี่ อ่า หน้าจอทัชสกรีนนะครับ สามารถเชื่อมบลูทูธได้ ตรงนี้ก็สามารถเพิ่มเพลงได้ อ่า นี่ นี่ แล้วปรับ ปรับได้แบบอัตโนมัติเลยนะครับ บอกเลยว่าเจ๋งสุดๆเนาะ ได้ในส่วนของพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันซ้ายและขวานะครับทุกคน นี่ ได้ในส่วนของปุ่มอ่าพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันซ้ายและขวา แล้วก็มาในส่วนของโลโก้ Honda นะครับ เป็นโครเมียมนะครับ ด้ามจับก็มาในส่วนของสามารถรับสายวางสายได้ตรงนี้เนาะ ก็มี boost control ปรับ เกียร์ได้นะครับนี่ ปรับได้นะครับทุกคนนี่ สามารถปรับปรับบวกปรับลบได้นะครับ ก็ปรับเกียร์ได้เนาะ นี่ในส่วนของคอนโซลด้านหน้านะครับ ตัวนี้คือสวยสุดๆนะครับ ทุกคน นี่คอนโซลด้านหน้านะครับ ตัวนี้เดี๋ยวให้ดูเลขไมล์หน่อย นี่ เลขไมล์อยู่ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพันแปดร้อยยี่สิบเก้า โอ้โห ไมล์น้อยมากทุกคน ไมล์น้อยแบบสุดๆนะ นี่ ประตูไม่สนิทมันก็จะแจ้งเตือนมาครับ นี่ ประตูไม่สนิทน่าจะฝั่งด้านหลังเนาะ มันก็จะแจ้งเตือนด้านซ้าย ด้านขวา ตรงนี้ก็ประตูไม่สนิทเนาะ นี่หน้าปัดก็สวยมากนี่ มุมมองด้านหน้านะครับ ทุกคน บอกเลยว่าสวยมากนะ ตรงนี้ก็จะเป็นช่องแอร์นะครับ นี่ช่องแอร์แล้วก็มาในส่วนของตัดด้วยลายเส้นโครเมียมนะ ปรับแอร์ได้ปกตินะครับ สวยมากๆ แล้วคนนั่งนั่งข้างนะครับ ได้แอร์ไปถึงสามตัวเลยนะครับคอนโซลด้านหน้านี่ ช่องแอร์ถึงสามตัวนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าร้อนเนาะ แล้วก็เก็บสัมภาระได้เยอะนะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดู นี่ในส่วนของอ่าที่เก็บสัมภาระนะครับพวก อ่ามีอุปกรณ์ให้เรียบร้อยนะครับ คู่มือการใช้งานนะครับ ใครที่ออกไปนะครับ รับประกันนะครับ รถสวยรถดีมีคุณภาพแน่นอนนะครับ นี่ ในส่วนของรอบคันนะครับ ตัวนี้ก็สวยมากๆนะ ตัวนี้ก็มาในส่วนของ กล้องนะครับ กล้องมองหลังนะ ตัวนี้ก็เปิดได้นะครับ นี่กดเปิดตรงนี้นะครับ แล้วก็เสียบปลั๊กปุ๊บแล้วก็เปิดสามารถอัดวิดีโอได้เนาะตัวนี้ สภาพสวยมากนะครับทุกคน แล้วก็ในส่วนของด้านบนนะครับ ก็ปรับไฟได้แบบนี้เลยนะครับทุกคน นี่ ตรงนี้ก็สามารถเปิดจอกดูได้นะครับ ตรงนี้ก็เปิดปุ๊บแล้วก็จะมีไฟอัตโนมัติแบบนี้เลยนะครับ ทุกคน นี่ปิดก็ไฟก็จะดับนะ เปิดปุ๊บไฟจะติดเนาะ ทั้งคนนั่งข้างและก็คนนั่งด้านนี้เลยเนาะ นี่เดี๋ยวเปิดให้ดู อ่า จะมีไฟให้เรียบร้อยนะครับสำหรับใครที่สนใจเจ้า เอช อาร์ วี รถครอบครัว รถ รถนั่งสบายๆนะ ฝ้าเพดานนะครับ ก็ใหม่เอี่ยมเลยเนาะตัวรถ อ่า ตัวคนนั่งข้างนะครับ หรือว่ามุมมองคนขับนะก็ขับกว้างมากนะ เบาะไฟฟ้านะครับทุกคน ปรับเบาะไฟฟ้า เดี๋ยวปรับเบาะไฟฟ้านี่ โอ้โห บอกเลยว่าสะดวกสบายมาก ปรับเบาะไฟฟ้านะ แล้วก็นั่งได้กว้างมากทุกคน ขับสะดวกขับสบายนะครับทุกคนนี่ โอ้โห นิ่มมากทุกคนตัวนี้ เดี๋ยวดูในส่วนของ ห้องเครื่องกันต่อ เดี๋ยวไป น้องฟิวพาไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันต่อว่าจะสวยเจมขนาดไหน นี่ ตัวรถคือแบบ เดิมๆโรงงานรถสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับทุกคน เดี๋ยวดูในส่วนของห้องเครื่องกันต่อนะครับทุกคน นี่มันมีทั้งสีดำและสีขาวเลยนะครับ เดี๋ยวดูในส่วนของห้องเครื่องกันหน่อย อ่ะ เดี๋ยวดูในส่วนของห้องเครื่องกันหน่อย นี่ในส่วนของห้องเครื่องนะครับ โอ้โห สวยมากนะครับทุกคนนี่ในส่วนของห้องเครื่องนะครับคานหน้าน็อตไม่มีรอยขยับเขยื้อนนะครับ ห้องเครื่องนะครับ รถรับประกันนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมนะครับ การันตีไมล์แท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ รับประกันเครื่องเกียร์ถึง สอง ปีนะครับ ดูแลหลังการขายนะครับ ออกรถไปฟรีค่าแรงให้ตลอดอายุการใช้งานนะ ดูแลกันยาวๆเลยนะครับ ลูกค้าออกรถไปฟรีถ่ายน้ำมันเครื่อง สอง ครั้ง สองหมื่น กิโลนะครับ บอกเลยว่าสวยสุดนะครับ นี่มีแผ่นมอกมาเรียบร้อยนะครับ นี่ก็สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ห้องเครื่องนะ เดิมๆโรงงานนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะครับ ตัวยางแผ่นกันความร้อนนะครับ คือว่าใหม่สุดๆเลยนะครับ เม็ดอาร์ตอยู่ครบทุกจุดเลยนะครับ นี่ตัวน็อตนะครับ ไม่มีรอยขยับเขยื้อนเลยนะ ห้องเครื่องนะครับ จุดแต้มสีจากโรงงานนะครับ อยู่ครบทุกจุดนะครับ สภาพห้องเครื่องบอกเลยว่าใหม่สุดๆนะครับ นี่เป็นโลโก้ Honda นะครับทุกคน ห้องเครื่องนะครับหม้อแบตก็ถือว่ายังใหม่มากนะครับ นี่ สามารถดูได้ทุกจุดนะครับน็อตนะครับ ไม่มีรอยขันแต่อย่างใดนะครับสำหรับใครที่สนใจเจ้าตัวนี้นะครับ ไม่ควรพลาดเลยนะน็อตคันหน้านะครับนี่ ไม่มีตัดต่อสวมซากนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมนะครับ การตีนะครับ ไม่แท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคน สภาพใหม่เอี่ยมๆแบบนี้เลยนะครับทุกคน ใครสนใจเจ้าตัวนี้นะครับ กับเจ้า Honda เอช อาร์ วี นะครับ รถ รถ ที่แบบนั่งสบายนะครับ รถที่แบบไปไหนได้ทุกคนเนาะ สภาพใหม่ๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับ แจ้งราคาอีกทีหนึ่งนะ ตัวนี้เป็น Honda เอช อาร์ วี นะครับ หนึ่งจุดแปด E Limited ตัวนี้เป็นตัว Limited นะทุกคน ปี สองพันสิบแปด ราคาปกติอยู่ที่ ห้าสามเก้า นะครับ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท วันนี้ใครดูคลิป YouTube น้องฟิวนะครับ เอาไปเลยราคา ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อน เก้าพัน กว่าบาทนะครับ เลขไมล์เพียง เจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับ สำหรับใครที่อยากได้รถครอบครัวรถที่แบบนั่งสบายๆนะครับ รถสวยๆแบบนี้ รถเกรด A แบบนี้ ติดต่อน้องกาฟิวได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์หกห้า เจ็ดสี่ศูนย์ ศูนย์หกแปดเก้า นะครับ ศูนย์หกห้า เจ็ดสี่ศูนย์ ศูนย์หกแปดเก้า นะครับ ติดต่อน้องกาฟิวมาได้เลยนะครับ เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้นะครับ ทักมาเลยหรือแคปหน้าจอมาได้เลยนะครับ ดู YouTube น้องกาฟิวมานะครับ สำหรับใครที่อยากได้นะครับ เรามีทั้งสีดำและสีขาวนะครับ และรถมีรถให้เลือกมากกว่าร้อย ร้อย ร้อย ร้อยไม่ได้ดิ ประมาณพันกว่าคันนะพี่ ไม่ว่าจะเป็นรถต่างๆเลย รถทุกทุกแบบเลย รถตู้ รถคอก รถโฟร์วิน รถเก๋ง รถกระบะเข็บ กระบะสี่ประตูนะ ตู้ทึบ ตู้แห้ง ตู้เย็น คอกรั้ว พอลอยต่างๆ มีหมดนะ สำหรับใครที่อยากได้นะครับ เอารถไปใช้งานสักคันนะครับ ก็สามารถติดต่อมาได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์หกห้า นะครับ เจ็ดสี่ศูนย์ ศูนย์หกแปดเก้า นะครับ ศูนย์หกห้า เจ็ดสี่ศูนย์ ศูนย์หกแปดเก้า นะครับ เบอร์น้องฟิวสามารถ add ไลน์ได้นะครับ ก็เข้ามาดูกันได้นะครับ หรือว่าค้นหาทาง Facebook นะครับ เพจน้องกาฟิวนะครับ น้องกาฟิวเสไทยรถสวยจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ อ่า น้องกาฟิว by เสไทยจังหวัดสุราษฎร์ธานีค้นหาได้เลย น้องกาฟิวเสไทยรถสวยนะ ก็ขึ้นอยู่แล้วนะครับ ค้นหาทางช่องทางเพจเลยผู้ติดตามประมาณ สองสาม พันนะครับ ก็เข้ามาดูได้นะครับ สำหรับใครที่สนใจก็ติดต่อมานะครับ